นะคะอ่าคุณสกายก็ทักอ่าก็ สวัสดีจ้านะคะน่าจะสวัสดีทุกๆท่านนะคะเพราะว่าอ่าสวัสดีกับว่าพอใจพอใจนะคะกับว่าพอใจพอใจก็ทักทายสวัสดีพี่สุภลักษณ์นะคะอืมมันมันเกี่ยวก้อยกันไม่ค่อยได้ค่ะ <laughs> กันเพื่อนคุณพี่เดชชนินนะคะครูอ้อมก็ทักทายสวัสดีคุณพี่เดชชนินค่ะนะคะอ่าเลยจ้าอาชีพแม่บ้านทำทุกวันใช่ไหม <laughs> พอล่าทุกอย่างพอล่าทุกอย่างนะแม้แต่เสื้อผ้ายังซักเองเลย ลูกๆไม่ค่อยได้กลัวกลัวแบบว่าเพื่อนๆว่าโอ้ไม่เห็นเลยไม่เห็นแวะมาทักทายเลยอย่างเงี้ยเคลียร์เคลียร์เข้ามาแล้วแหละพอล่าจะเป็นคนอย่างนั้น <laughs> คิดเยอะคิดเยอะไม่คิดน้อยเนี่ยนะไม่อยากจะตื่นก็ต้องฝืนใช่ไหมเพราะเราต้องไปเปิดร้านอย่างเงี้ยแต่วันอาทิตย์พรุ่งนี้คือตอนเช้าไม่ได้ไลฟ์พี่เด่นน้องก็เลยบอกว่าแอนตี้นิดหนึ่งนะเขามาหลอกให้คนไทยเล่นเล่นไปโดยที่แบบว่า คืออยากจะให้วิ่งก็ให้วิ่งอยากจะหยุดก็อยากหยุดเหรอหรือวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะศรีนีนาถขอขอบคุณมากๆนะคะขอให้คุณทุกทุกคนนะคะเฮงๆปังๆเหรียญวิ่งเหรียญวิ่งนะคะพลล่าขออนุญาตลงไลน์นะอุ่นค่ะอบอุ่นนะคะ เอ่อเพื่อนๆคนไหนหรือว่าอ่าเพื่อนๆใหม่ที่เขาแวะเข้ามานะคะพี่เดชชนินก็ทักทายสวัสดีได้ไม่เป็นไร <laughs> จะได้ไม่ต้องซีเรียสพอใจ อืมพอล่าไม่ได้ไม่เป็นไรหรอกอืมจะได้ไม่ต้องซีเรียส ไม่รู้ลงทายสวัสดีคุณพี่นิรินนะคะคุณสกายทักทายสวัสดีคุณพี่นิรินนะคะคุณละวิวันก็ทักทายสวัสดีพี่เดชชนินนะคะทักทายสวัสดีพี่เดชชนินนะคะ ใช้อ่าอยากผ่าน stream ง่ายก็คือต้องใช้อ่าอะไรนะคลิปสั้นอ่ะต้องต้องพูดเองอะไรทั้งหมดนั่นแหละจะได้ไม่มีปัญหาเอานะคะอ่าคุณออมรินก็สวัสดีค่ะคุณสกายนะคะคุณออมรินก็ทักทายสวัสดีคุณสกายนะคะคุณสกายก็ทักทายสวัสดีเลขก็ยังเป็นเออเหลือหนึ่งไปไปมาเป็นสองอีกแล้ว อืมเป็นสองเพราะว่าหนึ่งอ่าผู้ติดตามก็ยังน้อยอ๋อ อ่า น่าจะกระโดดวันวันแล้วไอ้หนึ่งใบเทาเนาะพี่ออเนาะวันนั้นหนึ่งใบเทาไหม พี่สุภลักษณ์บอกว่าวันนี้วันวันหยุดวันหยุด พี่ยะกำลังรับชมสวัสดีค่ะนะคะคุณสุมาลีวรรณสูตรสวัสดีจ้าแวะมาทักทายนะคะ อ่าคุณน้องธัญญทอนน้องธันสิริก็ทักทาย <laughs> กำลังรับชมนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องธันคุณพี่ออมรินก็ทักทายสวัสดีฟ้าใสฟ้าใสนะจ๊ะยายชาวบอกว่าไม่ว่างจ้าเก็บเงาะทั้งวันนานออกสู่ตลาดใช่ไหมคะยายชาวเป็นกำลังใจให้พอใจบอกของพอใจก็นิ่งจ้าใช่ไหมไม่ไม่ขยับเลยเหรอลงโพสไอเนี่ย เราไม่รู้เราจะลงโพสอะไรที่มันดูอ่ะเพราะมันบัง อ่าเสียงฝนนะน้องใช่ น่าจะใช่อ่ะฝนตกเหมือนกันแต่ทางทางพอใจเขาตกตกก่อนหน้านั้นของพอละกับว่าพอใจพอใจก็ทักทายคุณสก อ่านว่าสกายอ่ะสกายแหละ <laughs> อยากเก่งภาษาอังกฤษ ใช้อ่าอยากผ่าน stream ง่ายก็คือต้องใช้อ่าอะไรนะคลิปสั้นอ่ะต้องต้องพูดเองอะไรทั้งหมดนั่นแหละจะได้ไม่มีปัญหาก็เข้าป่าเก็บเห็ดจ้าคอนเทนต์เยอะแยะมากมาย อ่าคุณสุภลักษณ์ก็ทักทายสวัสดีคุณจินตนานะคะคุณจินตนาเพื่อนพอลล่าเนาะ คนทางหนุ่มไต้หวันคุณพี่เดชชนินฝนตกไหมทางนู้นทางนี้ก็จะมีเนาะมีมีกระจายกันไปอย่างอย่างอย่างสมุทรปราการดีใจกับครีเอเตอร์ทุกๆท่านนะคะพี่เดชชนินก็ทักทายสวัสดีคุณทองใบนะคะคุณรัตนาพรหมมาก็สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะใช่เออ ตอนเมื่อกี้เนี่ยก็ปอปอแปะปอแปะมาแล้วแหละแต่ก็หยุดแล้วเนี่ยไม่ได้ยินเสียงฝนนะพี่เดชชนินก็ทักทายขึ้นอะไรเนาะ ขึ้นอะไรเหรือพอใจ
ตั้งกล้องเอียงหน้าแม่
โอเค <laughs> ตั้งกล้องเอียงดูตั้งกล้องเอียงมีแต่คุยมีแต่คุยขยับไปเรื่อยนะคะสวัสดี ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะสวัสดีนะคะ โอ้ตีสามนี่มันยังยังเช้าไปนะพี่โอเช้ามากๆนะอ่าขึ้นจ้าจะพยายามเอาเมื่อกี้ลงโพสต์ว่าฝนตก น้องทันสิริก็ทักทายสวัสดีพี่เดชชนินค่ะทักทายสวัสดีพี่เดชชนินค่ะ วันนี้หัวฟูค่ะโพสต์อ่ะโพสต์นั้นจะมีคำว่า เอ ไอ เหรอเพราะล่าก็ยังทำไม่เป็นนะเห็นเพื่อนๆหลายท่านหน้าโพสต์ลงไปจะมีคำว่า เอ ไอ อ่ากลัวกลัวแบบว่าเพื่อนๆว่าโอ้ไม่เห็นเลยไม่เห็นแวะมาทักทายเลยอะไรเงี้ยเคลียร์เคลียร์เข้ามาแล้วแหละเพราะล่าจะเป็นคนอย่างนั้น <laughs> คิดเยอะคิดเยอะไม่คิดน้อยน่าจะอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนเนาะไม่ได้ไม่ไม่ได้ไปไหน มีเวลาเต็มที่เลย เออ แล้วก็ถ้าถ้าเป็นจันทร์ถึงเสาร์เนี่ยเลยเนาะเอาสดใสตรงไหนคือสภาพวันนี้ไม่ได้นะเพราะล่าไม่ผ่านตัวเองผมฟูฟ่องเลยนะเอ่อผมฟูฟ่องเลยนะ เฟส เฟสคำว่าไลฟ์สดแดงๆเนี่ยอาจจะเข้าไปทักทายเนาะ อ่าเวลาไลฟ์สดมันก็จะมีคำไอโชว์อยู่คุณสกายก็สวัสดีนะคะคุณค่ะคุณหนูทิพย์สุวรรณเอ่อพอดีถ้าพี่พอลล่ามีเวลาเดี๋ยวพี่พอลล่าจะเข้าไปให้กำลังใจเนาะคุณหนูทิพย์เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไหลอ้อมนะคะ ครูอ้อมครูอ้อมอืม ป้าหญิงป้าหญิงกาแฟช้างชลูดวังน้ำเขียวก็ทักทายสวัสดีครูอ้อมนะคะตอบตรงๆเลยค่ะทีวีไม่เคยเปิดค่ะ อ่าพอสองทุ่มก็ขึ้นบ้านแล้วเพื่อจะไปให้กำลังใจเพื่อนๆต่อใช่ไหมอ่าช่วงนี้ก็คืออยู่ข้างล่างก่อนอยู่ข้างล่างก่อนไม่นี่ <laughs> เดี๋ยวไปหาคลิปมันหยุดยาววันหยุดยาวสองสองสามเดี๋ยวไปหาหาคอนเทนต์และจองจองที่พักเรียบร้อยแล้วจริงๆนะแต่ร่างกายด้วยร่างกายพอล่าคือน่าน่าจะไม่ไม่ไม่ไหวเท่าไหร่หรอกยายชาวบอกว่ามาจ้ามากินด้วยกันช่วงนี้กินเงาะกินทุเรียนอยู่ที่บ้านนะคนที่บ้านคืองานงานของเขาไม่คือไม่มีอ่ะรายได้เขาไม่มีเทียบกับคือได้จริงๆเปรียบเทียบนะได้มากกว่าข้าราชการพอล่าต้องซักของตัวเองไงบางทีเสื้อผ้าต้องแยกสีเนาะเสื้อผ้าขาวนี่ต้องใส่ทุกครั้งคือต้องแยกซักอ่าไฮเตอร์เนาะเพราะว่าพอล่าต้องซักของตัวเองไงบางทีเสื้อผ้าต้องแยกสีเนาะเสื้อผ้าขาวนี่ต้อง ใส่ทุกครั้งคือต้องแยกซักอ่าไฮเตอร์เนาะเพราะว่า อืมรถก็เยอะเยอะ ไปซื้อของพรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องต้องตื่นแต่เช้ากะว่าจะประมาณหกโมงหนึ่งถ้าอยู่แต่ในบ้านพอล่าไม่มีโอกาสที่จะได้คลิปยาวนะนอกจากจะไปหาเอาเพราะเราไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดนะถ้าต่างจังหวัดโอ้ยคนภาพไหนบ้านไหนแล้วนิ่งอยู่งั้นอ่ะก็ต้องไปโทษว่าเป็นเป็นที่ระบบทำไมที่ระบบจ๋าให้ให้ให้เครื่องมือเรามาก็ต้องให้เหรียญเพราะว่าพรุ่งนี้พอล่าเหนื่อยพอล่าไม่ไหวแล้วจะต้องไปซื้อของตอนเช้าก็เลยไม่ก็ไปไปวันนี้เพิ่งมาถึงบ้านเนี่ยถึงบ้านปุ๊บก็ขึ้นเลยก่อนนะแต่ก่อนนี้โอ้ยดีมากเลยนะอ่าแม่นิดบอกว่าโบสามวันห้า <laughs> เป็นยังไงบ้างอ่ะอ่าสวัสดีกะว่าพอใจพอใจนะคะกะว่าพอใจพอใจก็ทักทายสวัสดีพี่สุภลักษณ์นะคะอืมมันมันเกี่ยวก้อยกันไม่ค่อยได้พี่อมรินทร์ก็ทักทายสวัสดีแม่นิดนะคะพี่สุภลักษณ์ก็ทักทายสวัสดีแม่นิดจ้าของแม่นิดก็ไหลวิ่งไหลไหลดีไหมอ่ะโบนัสโบนัสเอเคนะคะเดี๋ยวถ้าอยู่ใกล้เดี๋ยวพอล่าจะไปช่วยนะแต่นี่มันมัน <laughs> ไม่ได้อยู่ใกล้กันเลยเออคุณอ่าคุณสวัสดีคุณสุภารักษ์เช่นกันนะคะอืมบางทีก็อย่างนี้แหละเราเราทำไปก่อน เราก็ไม่รู้เนาะสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างภายในบ้านนะคะพี่เดชนินก็ทักทายสวัสดีฟ้าใสฟ้าใสอรวรรณนะคะสวัสดีครับนะคะอ่าทุกทุกท่านคือผ่านกันหมดแต่ทองคุณจ๋าถึงไหนแล้วใกล้หรือยังใกล้หรือยัง พอล่าลุ้นพอล่าลุ้น ส่งกำลังใจจ้าคุณยายธงคุณแก้วลาดเนาะอ่าคุณพี่สมบัติสอนตโนก็กำลังรับชมนะคะเชิญนะคะเชิญนะคะสวัสดีเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนนะอ่าถ้ายังไม่เจอในช่วงไลฟ์สดสะสมนาทีก็เป็นด้านด้านของการทักทายด้านของให้กำลังใจในด้านคลิปเนาะในด้านคลิปนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีหกดวงตานะคะ ได้แล้วเนาะ ถ้าเป็นครึ่งชั่วโมงคือแป๊บๆเร็วมากเลยแต่เมื่อวานนี้แป๊บเดียว เดี๋ยวจะมีจะมีอ่าคลิปคลิปคลิปยาวลงต่อเนื่องนะยังเหลือเหลือหลายคลิปอยู่นะ <laughs> ทุกกำลังใจขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่แวะมาทักทายน้องบอกว่า <laughs> ขึ้นมาเนี่ย <laughs> จะมีจะมีเพื่อนๆมาไหมเนาะก็ยังคิดอยู่นะ กลัวจะเป็นประมาณห้านาที <laughs> เดี๋ยวไปหาคลิปวันหยุดยาววันหยุดยาวสองสองสามเดี๋ยวไปหาหาคอนเทนต์และจองจองที่พักเรียบร้อยแล้วอะไรเลยมันก็แบบว่าเวลาเราเนาะอ่าแม่นิดบอกว่าแถมรอรอรอยก่อนลดสี่เหรียญใช่ไหมรอบก่อนพอล่าจำได้อยู่อยู่ใช่ไหมคุณต้อมใช่ไหม อ่าคุณยายทองคุณก็ทักทายสวัสดีคุณนิรินนะคะกะว่าพอใจพอใจก็ทักทายคุณเทิร์นฮาร์ดนะคะขอบคุณมากๆค่ะกะว่าพอใจพอใจก็สวัสดีจ้าทุกๆท่านนะคะอ่านายใจดีกับทุกคนก็ทักทายสวัสดีคุณทองใบ น้องทันสิริก็ทักทายสวัสดีพี่เดชชนินค่ะทักทายสวัสดีพี่เดชชนินค่ะ วันนี้หัวฟูค่ะสวัสดีนะคะคุณฟ้าใสแวะมาทักทายให้กำลังใจค่ะคุณระวีวันก็ทักทายทุกคนรอบห้องนะคะฟ้าใสฟ้าใสอรวรรณแวะมาส่งกำลังใจยามอ๋อ ใช่ไหมใช่ไหมแต่เราแต่ก็ยังดีนะพี่อ ถ้าตอนเช้าเนี่ยเราไม่ได้ไลฟ์เราก็สามารถไปให้ให้กำลังใจคนอื่นได้ก็ก็มีหลายท่านเนาะ creator ได้หลายท่านที่เขาดันมาให้เราเจอกันอ่าคุณพี่ออมรินก็ทักทายไอ้ตอบกับพี่สุภลักษณ์นะ <laughs> แต่ก็มากันยอม <laughs> จริงพี่อจริงวันหน้าก็ว่าอยู่เนี่ยทำไมฉันต้องมานั่งนั่งนั่งไลฟ์เพราะว่าเตอร์ลงทุนจริงๆอ่าครูอ้อมก็ทักทายสวัสดีป้าหญิงนะคะอ่ายายทองคุณก็ทักทายสวัสดีครู <laughs> แต่ก็มากันยอม <laughs> จริงพี่อจริง วันหน้าก็ว่าอยู่เนี่ยทำไมฉันต้องมานั่งนั่งนั่งไลฟ์เพราะว่า วันนี้ยืนยันตัวตนค่ะหนึ่งชั่วโมงเนาะเห็นพี่เขาทักบอกว่าหนึ่งชั่วโมงก็ก็ดีเหมือนกันแต่วันไหนที่ถ้าถ้าเรามีนะคะอ่าคุณออมรินก็สวัสดีค่ะคุณสกายนะคะคุณออมรินก็ทักทาย